ไหนเชิญครับ
ยังไม่ไปไหนครับยังอยู่นี่ครับผม
สวัสดีกั้งด้วยนะครับโอ้โหเจอตัวจริงเสียงจริงหล่อไหมฮะ
สวัสดีครับ
ขอเสียงกรี๊ดให้กับกั้งหน่อยเร็ว ขอเสียงกรี๊ดให้กับต้นกล้าหน่อยเร็ว เฮ้ยทำไมมันลาวฟ้ากับเหวเนี่ยฮะเอ๊ะยังไงอ่ะ
ไม่หรอกครับ เขาก็แบบดีใจที่ได้เจอกันนะฮะก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันนะฮะคือน้องๆอาจจะดีใจที่ได้เจอกันกั้งก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนเหมือนกันนะครับผมก็
อ๋อ ครับผม เอาล่ะ
น่ารักมากๆนะฮะเราขอให้น้องทำอะไรน้องก็ทำตาม
ครับผม
หรือว่าเราจะลงไปเต้นเมื่อกี้น้องก็เต้นแล้วใครร้องตามก็ช่วยกันร้องได้ด้วยก็ขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้เรียกว่าเต้นหรือชักฮะผมว่าน่าจะเป็นชักนะยืนชักอยู่ เอ
น้องเขาอาจจะ
ฝั่งนู้นด้วยนะฮะเราเล็งไว้แล้วตรงนู้นด้วยเอาละเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวมีแบบทดสอบให้เดี๋ยวให้กั้งทักทายนะครับชาว
ยังไม่กล้า ตรงนี้ด้วย
BioGang แล้วก็คณะครูอาจารย์ชาวภาคใต้กันอย่างเป็นทางการเลยครับเชิญครับ
ได้ครับผมกลับมาทางการนิดนึงนะฮะยังไงนะครับผมก็ขอบคุณทางเบโดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากๆนะฮะที่เลือกกั้งมาเป็น Bio Ambassador นะฮะแล้วก็ได้มาเป็นตรงนี้ก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ได้มามอบความสุขให้น้องๆแล้วก็อยู่ในโครงการที่ดีแบบนี้ครับผมก็ดีใจมากๆเลยฮะ
ครับผม เรียกได้ว่าภูมิใจมากๆเลยนะครับกับโครงการดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็คุณกั้งคิดว่าน้องๆเยาวชนไทยยุคปัจจุบันนะครับควรจะให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรชีวภาพและก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นมากน้อยแค่ไหนครับ
ใช่แล้วครับ ครับผมเมื่อกี้จากที่ดูจากน้องๆนะฮะน้องๆให้ความสนใจกับไบโอมากๆไบโอนี่คือร่างกายนะ ร่างกายที่เมื่อกี้พอจะถอดเสื้อปุ๊บ
ไอ้ฝั่งนู้นถอดเลยถอดเลยถอดเลย ถอดไหม ใจเย็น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 
เอ๊ะ
เลือดกำเดาจะไหลแล้วนะใจเย็น
เกรงใจอาจารย์นิดนึงนะฮะ ครับผมไม่ใช่ก็จะบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าจริงๆอยากให้น้องสนใจด้านเกี่ยวกับด้านไบโอหรือว่า ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับผม
ครับผมหรือว่าสิ่งต่างๆรอบกายเรานะฮะอย่างทรัพยากรชีวภาพหลายๆอย่างเนี่ยแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากสมมุติน้องๆอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร
ครับ
หรืออะไรยังไงนะฮะจริงๆถ้าใครอยากรู้นะครับเราสามารถเข้าไปดูใน YouTube ของ BioGang ก็ได้
ใช่แล้ว
ครับผมหรือว่าจริงๆแล้วนะฮะจะให้กั้งบอกไปก่อนก็จะถ้าสมมติพวกทรัพยากรชีวภาพจริงอาจจะเป็นแบบว่าพืชอะไรที่มีชีวิตอย่างเงี้ยครับผมเราก็อาจจะเอากลับมาทำเป็นแบบว่า
ครับผม
น้ำหอมหรือว่าสิ่งต่างๆที่ช่วยประโยชน์ได้ครับผมเพราะฉะนั้นน้องๆก็จะได้รายได้จากตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่อยากได้รายได้ด้วยนะฮะ
ครับ ถูกต้อง ครับก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราถูกต้องไหมครับและที่สำคัญต้องบอกว่าชุมชนน้องๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับบรรพบุรุษของเรานะครับเขามี
ครับผมก็อยากให้น้องๆสนใจเยอะๆเพราะว่า ใช่
story แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ
ครับ
ที่น้องๆสามารถหยิบยกเข้ามานะครับนำมาใช้ในโครงการของเราได้และที่สำคัญมาประกวดด้วยเงินรางวัลมูลค่าเท่าไหร่นะครับ
ครับ ใช่ครับ
เงินรางวัลเยอะต้องดังเงินรางวัลเท่าไหร่นะฮะ อยากได้ไหมอยากได้ไหม เพราะฉะนั้นต้องทำไงฮะพี่กั้ง
ครับผมบางคนนะแอบบอกว่า1 ล้านเพราะอยากได้1 ล้าน <laughs> ครับผมก็จริงๆแล้วนะฮะไม่ยากเลยครับผมแล้วก็มีโครงการของเรานะฮะที่อยากถ้าใครที่อยากจะมาประกวดนะฮะหรือว่าโรงเรียนไหนอยากเป็นตัวแทนมาประกวดเนี่ยครับก็ประกวดได้เพราะว่าถ้าชนะนะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะได้แค่เงินรางวัลแต่เรายังได้ถ้วยพระราชทานจากกรุงเทพด้วย
ครับ ใช่แล้วนะครับถือว่า
ใช่ครับเป็นสิ่งที่มีเกียรติมากๆใช่แล้วครับผม
เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ด้วย ครับเอาละครับเหนื่อยไหมฮะ
ก็ใช้ได้ฮะนิดนึงฮะ
ไม่พอดีน้องๆกระซิบมาบอกว่าเดี๋ยวให้กั้งร้องถึงประมาณสัก 4:30ไหวไหมฮะ
ถ้ากั้งไหวทุกคนไหวไหมครับ
ห้ามกลับบ้านก่อนนะฮะต้องอยู่เจอกันด้วยโอเคป่ะ
เอ้พรุ่งนี้ไม่มีเรียนกันเหรอฮะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้พี่กั้งนะครับให้น้องกั้งเนี่ยฝากถึงผลงานหน่อยตอนนี้เห็นบอกว่ามีทั้งเพลงละครแล้วก็ส่วนไหนที่ยังไม่ได้ทำแล้วก็อยากจะทำบ้างครับผม
ครับผม ได้ครับผมก็ถ้าผลงานเพลงนะฮะเพลงแรกที่กั้งร้องไปเพลงแรกเลยชื่อเพลงว่าอะไรใครรู้บ้างครับ เพลงว่าอะไรนะ จับนะ จับถูกแล้วนะไม่ใช่ตับนะ จับครับผมเพลงจับแล้วก็เพลงที่สองใครรู้บ้างเพลงอะไร เอ้ยแอบได้ยินมาเพลงอะไรนะ ขอเป็นคนสุดท้ายครับผมก็มีเพลงแรกชื่อว่าจับเพลงที่สองขอเป็นคนสุดท้ายนะฮะแล้วก็ตอนนี้เพิ่งถ่ายละครจบไปครับละครชื่อว่าทอฝันกับมาวินนะฮะ
เล่ นเป็นทอฝันด้วย
เล่นเป็นมาวินครับผมทอฝันเป็นผู้หญิง
ออกมาวินนะ
นี่
เฮ้ย
ครับผมก็ต้องบอกเลย
นะ
ว่าละครนี้ก็ทำมาอย่างเต็มที่มากครับสำหรับใครที่อยากดูก็รออีกสักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็ตอนนี้ครับจริงเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครับผมคอนเสิร์ตใหญ่ที่ชื่อว่า
ครับ ครับผม
Seven Wonders ไหนใครเคยได้ยินบ้าง อุ้ยมียกมือด้วยถูกต้องฮะคอนเสิร์ต Seven Wonders นี้อย่างที่ชื่อบอกเลยมี Seven ก็คือมี7คน
7 คน
ครับผมคนแรกก็อ่านกั้งนะฮะคนที่ 2คือพี่แกงส้ม
ครับ มีกั้งมีแกงส้ม
พี่ฮั่น
ต้มยำกุ้งไม่มา
ยังไม่ใช่ไม่มีครับพี่ฮั่นแล้วก็พี่ตั้ม พี่กัน
ครับ
พี่ฤทธิ์
ว้า
แล้วก็พี่โตโน่ ครับผมก็เป็นอะไรที่รวมตัวกันเยอะแยะมากมาย
โอ้โห แต่ละคนเป็นไงฮะหล่อๆทั้งนั้นเลยนะฮะก็เดี๋ยวติดตามไปได้กับคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ
ใช่ครับคอนเสิร์ตนี้ก็ถ้าใครอยากไปดูนะฮะวันที่4วันที่5กรกฎาคมนะครับผมอาจารย์จะพาน้องๆไปก็ได้นะครับผมผู้ใจดี
ไปไหมฮะ เดี๋ยวเรามา
<laughs> อุ้ยน้องๆรีบหันมองอาจารย์เลยอาจารย์พาหนูไปหน่อยพาหนูไปหน่อย
ปิด โรงเรียนสักวันหนึ่งนะฮะเพื่อไปดูคอนเสิร์ตกันดีไหมครับดีไหมครับน้องๆครับดีไหมดีไหมฮะ ดีแต่มีข้อแม้
อยู่ที่อาจารย์นะครับ
ต้องไปเรียนเพิ่มอีกประมาณ2 เดือนไหวไหมฮะ โอ้โหยังไหวด้วย
โอ้โห
แม่รักกันจริงรักกันจริง
น่ารักมากใช่ครับผม
น่ารักมากน่ารักมาก
ใครอยากไปดูก็ไปดูได้ด้วยนะครับ
ครับเอาล่ะครับตอนนี้พี่ต้นกล้าอยู่ใกล้ขนาดนี้น้องๆหลายๆคนเริ่มอิจฉาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะขอตัวแทนโรงเรียนนะฝั่งนี้ขอ4 คน ฝั่งนี้ขอ4คนวันนี้พี่กั้งแล้วก็พี่ต้นกล้ามีแบบทดสอบมาให้กับทุกท่านด้วยเร็วครับ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับผมแต่จะบอกว่า
บอกว่า
โรงเรียนละคนนะครับผม
เอาโรงเรียนละคนนะโรงเรียนละคน
ห้ามซ้ำโรงเรียนกัน
โรงเรียนละหนึ่งคนโรงเรียนนี้ขอวันนี้มาเรานั่นแหละเร็ว เร็วครับเร็วครับมาเลย
ได้กี่คนแล้วครับ
แล้วก็ โรงเรียนน้องที่มีเน็กชายอะครับคนตัวอ้วนนะฮะนั่นแหละฮะพี่เด็กเล็กนะมาเร็ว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 